อันนี้ มาถึงน้ำหกชั้นที่เจ็ด
น้ำตก
น้ำตก
เฮ้ย
เอ้ย พูดผิดก็ไม่ได้น้ำตกชั้นที่เจ็ด ของ เรามาน้ำตกอะไรนะ
แม่น้ำตกแม่สา
น้ำตกแม่สาอยู่อำเภอ แม่ริม
แม่พิมพ์
เย้ เหนื่อยเฮ้ยสูง ทั้งหมดมี สิบชั้น
สิบชั้นสิบ
แต่เราไม่รู้มาเริ่มทำไมชั้นที่เจ็ดก็ไม่เข้าใจ
ประมาณชั้นเจ็ดสวรรค์ชั้นเจ็ด
ตอนแรกก็อยู่ชั้นที่หก อ๋อแฮ่ทุย ก็ ความสูงถือว่าสูง ใช้ได้ แต่ร้อนมาก
ปวดขา
หน้าร้อนก็คือคนเยอะมาก
ใช่
บรรยากาศถ่ายทำก็ เหมือนไฟไหม้อะมันจะร้อนนิดนึงแต่ก็โอเค เราถือว่าเรามาเที่ยวกันเพราะฉะนั้นต้องสนุก
ใช่ ไม่เป็นไรพกครีมกันแดดแล้ว
เออเออโอเค ร้อนก็ร้อนเราสู้
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร
ค่ะ
เหงื่อตกหมดแล้ว
จะวิ่งเข้าหา
ไปหยาบ
ทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด So I will live my one life.
โอเค สำหรับหน้าร้อนๆอย่างนี้ ก็แนะนำเลยแล้วกัน น้ำตกแม่สา
ใช่
ถึงตอนมาจะร้อนนิดนึงแต่รับรองว่าน้ำตกเย็นมาก
เย็นมากและแรง
แล้วก็แรงอันนี้ยัง
อยู่ที่ไหนล่ะความรัก อยู่ที่ไหนล่ะคำที่หามาตลอดหรือว่าต้องรอ เรื่อยไป อยากจะรู้ ว่าสุดท้าย จะพบที่ใคร อาจเป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนนี้อาจเป็นคนที่สวนกันไป หรือว่าจะเป็นเธอนะ ที่ฉันเคย หลบสายตา หากเป็นคนนั้นหากเป็นเธอคนนี้บอกกันสักทีหรือแค่เพียงหันมา แค่มองมาที่ฉันที่แต่ความรัก มีคนทั้งคนรออยู่ อยู่ที่ไหนล่ะคนนั้น อยู่ที่ไหนล่ะคนที่หามาตลอด หรือเธอไปกอดกับคนไหน อ๋อ อยากจะรู้ ว่าสุดท้าย จะพบที่ใคร อาจเป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนนี้อาจเป็นคนที่สวนกันไป หรือว่าจะเป็นเธอนะที่ฉันเคย หลบสายตา หากเป็นคนนั้นหากเป็นเธอคนนี้บอกกันสักทีหรือแค่เพียงหันมา แค่มองมาที่ฉันที่แต่ความรัก มีคนทั้งคนรออยู่ อาจเป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนนี้อาจเป็นคนที่สวนกันไป หรือว่าจะเป็นเธอนะ ที่ฉันเคย หลบสายตา หากเป็นคนนั้นหากเป็นเธอคนนี้บอกกันสักทีหรือแค่เพียงหันมา แค่มองมาที่ฉันที่เธอความรัก มีคนทั้งคนรออยู่ อาจเป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนนี้อาจเป็นคนที่สวนกันไป หรือว่าจะเป็นเธอนะ ที่ฉันเคยหลบสายตา หากเป็นคนนั้นหากเป็นเธอคนนี้บอกกันสักทีหรือแค่เพียงหันมา แค่มองมาที่ฉันเทจากความรัก มีคนทั้งคนรออยู่ Oh, oh. อาจเป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนนี้อาจเป็นคนที่สวนกันไป หรือว่าจะเป็นเธอนะ ที่ฉันเคย หลบสายตา หากเป็นคนนั้นหากเป็นเธอคนนี้บอกกันสักทีหรือแค่เพียงหันมา แค่มองมาที่ฉันเทจากความรัก มีคนทั้งคน
อ่าครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับที่เรา มาแวะพัก
ชิว
ชิม เอ่อ ลิ้มลองรสชาติของอาหารนะฮะ
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากใครมองนัก ก็เธอนั้นน่ารัก ขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง
เรามาถึงที่ห้วยตึงเท่า
อ่าครับผมถ้าใครที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็แนะนำตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ่างเก็บน้ำที่แบบสำคัญต่อคนเชียงใหม่นะครับ มันจะเป็นที่สวยงามมาก ต้องมา ลองมาสัมผัสอะถึงจะรู้ถึงบรรยากาศนี้นะครับ ลมก็เย็นเย็น เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าร้อนไงเออ
เลิศค่ะ
เสื้อชิวเลยนะ
ตอนไปน้ำตกร้อนนิดนึง แต่พอเล่นน้ำตกเสร็จเย็นๆมาที่นี่ รับรองว่าบรรยากาศดีค่ะ
ที่ฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไว้นะเป็นไปด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรัก
ตรงจุดนี้มันก็จะมีคนมาตกปลาครับ ตอนกลางวัน ปลาก็เยอะอยู่เขาน่าจะแบบ เปิดให้ตกแบบเสรีอ่ะ ก็จ่ายตังค์ให้เขานิดนึงมั้งผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยตกแต่ก็ยังเห็นอยู่เห็นมุมนู้นก็มีเพื่อนเสื้อพี่เสื้อฟ้าอยู่
นั่งกินป๊อกกี้
บางจุดเขาก็ ให้เล่นน้ำแต่บางจุดเขาไม่ให้เล่นเพราะว่า มันเคยมีเหตุการณ์แบบคนจมน้ำอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ค่อยให้เล่น แต่ร้านค้าแถวนี้ก็ อาหารก็อร่อยอยู่นะครับ ลองมาชิมดู
ครับโซนนี้นะครับเป็นโซนผ้าฝ้ายพื้นเมืองนะครับ ที่ทอมาจากบ้านดอนหลวงนะครับ ที่ทอใช้แล้วก็มาจำหน่ายนะครับ เราจะไปเที่ยวชมกันเลยนะครับ ทอของบ้านดอนหลวงนะครับ จะทำเสื้อแล้วก็กระเป๋านะครับ หมวกต่างๆนะครับ แล้วก็ทำเพื่อเอามาใช้นะครับ กระเป๋านี้ก็อาจจะทำมาจากเศษของเศษเสื้อที่ตัดมาแล้วนะครับ แล้วก็เอามาเย็บเป็นรูปรูปรูปร่างของกระเป๋านะครับ แล้วเราจะไปสู่อีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นร้านของผ้านะครับ ที่ประจำค้าอยู่บ้านดอนหลวงเลยนะครับ
เตวมาเนี่ย
ครับเรามาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นร้านของ บ้านดอนหลวงนะครับ หรือว่าถ้าใครมางานนี้ไม่ทันก็ ใครมางานนี้ไม่ทันก็มาดูได้นะครับ ตามร้านนี้นะครับ มีประมาณอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้านนะครับ ขายทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าไว้เปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมนะครับ และ และมาซื้อสินค้าภายในหมู่บ้านดอนหลวงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการมัดผูกมือขอขวัญนะครับ หรือว่าขอ ครับอาหารพื้นเมืองนะครับ มีแคบหมูนะครับ มีน้ำพริกหนุ่มนะครับ แล้วก็มีขนมจอกนะครับ สมัยก่อนหรือว่าขนมเทียนนะครับ ขนมเทียนนะครับ แล้ว เคยเนาะ เพราะว่าคนแรงแล้วนะครับ เราจะไปดูอาหารพื้นเมืองในภาคเหนือของเรานะครับ เดินตามผมมาเลยครับ คนก็เยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่คือ ทอด นะครับปลาสลิดจีนะครับ แล้วก็ พริกปิ้งนะครับ เมืองในของภาคเหนือเรานะครับ แล้วเราจะไปดูข้างในกันว่าจะมีอะไรนะครับ ว่าอาหารของเรานะครับ ว่ามีเยอะเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีครับพลทหาร
นะครับมีน้ำพริกหนุ่มนะครับปลาส้มไส้อั่วทอด แล้วก็มีเยอะแยะนะครับ ขายในงานสไตล์พระธาตุดอนหลวงนะครับ
แล้วเนี่ยนะครับกาแสสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นก็เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่เดินทางมาที่เชียงที่
ดูก่อน
บ้านล้านนาของเราว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ลำพูนนะครับกาเปิ้นฮ้องว่ากาแสที่วัดกรเพชรแม่นก็ครับ
นางปืนจะดีเหลือกับ